สวัสดีครับ วันนี้พบกับ TUTOR-CREATOR นะครับ วันนี้มารีวิวนะครับ อาหารอินเดียนะครับผมเป็นข้าวบิรยานีไก่นะครับผม จากนี่ครับ อันนี้สั่งมานะครับ จากร้านบัยตุ้ลมัตอัมนะครับ by บ้านในครัวนะครับ ร้านนี้ครับผม น่าจะประมาณนี้นะครับ และนี่นะครับผม นี่ครับ ข้าวบิรยานีไก่นะครับผม เขาก็มี เนี่ยดูข้าวก่อนนะครับ เขาบอกว่าเป็น พันธุ์ข้าวเป็น บาสมาตินะครับผมนี่ เห็นบอกนี่นะครับผม ข้าวเขาจะขออนุญาตครับนี่ครับ เม็ดเรียวยาว อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่เขาให้มาครับ ก็เป็นน้ำจิ้มข้าวหมกไก่รสชาติเหมือนข้าวหมกไก่แต่ว่ากลิ่นเขาจะมีความ แบบหอมนะครับ อันนี้น้ำอะไรดูก่อน เปรี้ยวๆเหมือน เหมือน น้ำสลัดแต่ไม่ใช่อ่ะ อร่อยอร่อย
ลองราดบนข้าวสิครับ
โอ้มีรสชาติเผ็ดๆด้วย ดีเลย
ต้องทานกับอองเหนียวด้วยนะ
เหมือนโยเกิร์ต เหมือนเป็นน้ำ มีกินหมูแกะครับหมูแกะ หอมแขก แตงกวามะเขือเทศ พริกหยวก แล้วก็ นี่ครับ เลมอน บีบเลย ออกอยู่ นี่ครับ
กัดก็ได้แล้ว
แบบ มือเมีย อร่อยครับอร่อยเลย แตงกวากรอบๆมะเขือเทศ กับข้าวอินเดีย
อ่ะแบ่งให้แม่ครับ
ดูไก่ดูไก่
เอาน้ำจิ้มหก
อันนี้ไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่อะไรนะลูกมันเป็นยาฆ่ายุงนะ เป็นยาที่ใส่ลงไป ใส่ต้นไม้ฆ่าเชื้อโรคด้วย
ออมเหมีย
นี่นะครับผมไก่ ราดไปเลย ดีมาก
มายองเนสค่ะ แก้มพริกด้วยสิ
นะ
อืม ไม่ต้องกินคำหมดนะเออแก้มเอาไว้กัด อืม
เนี่ยครับ ข้าวบิรยานีไก่ นี่ครับร้านนี้ อร่อยมาก ไปซื้อกินกันได้นะครับ อร่อยมากครับสามารถไปซื้อกินกันได้ครับผม ใครชอบคลิปนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ กินหอมหน่อย ครับผม เดี๋ยวจะเทน้ำจิ้มราดลงไปเลยนะครับนี่เป็นน้ำของข้าวหมกไก่แล้วก็อันนี้ไม่รู้เหมือนกันอะไรแต่อร่อยมาก เหมือนจะเป็น โยเกิร์ตหรือมายองเนสแล้วก็มีเปรี้ยวๆเผ็ดๆเนี่ยครับสีแดงๆโอ้โหน้ำจิ้ม อร่อยมาก อันนี้อร่อยมากราดเลย
ช่องไหนคะ
อร่อยเลยครับนี่
เดี๋ยวค่อยบอกช่องเขาให้เสร็จก่อน ไม่ปล่อยผมสักที หรือ
เนี่ย พูดไปกินข้าว โอ้โห ลูกเกดก็หวานหวานกำลังดี อันนี้ก็รสชาติดี ไก่อร่อยมากครับ
แอมซื้อก๋วยเตี๋ยวมาไปด้วยนะ
ไก่อร่อยมากครับ ไก่อร่อยมากครับผม นุ่มแล้วก็ น้ำซอสน้ำจิ้มหรือ เนี่ยแหละครับ ทั้งน้ำจิ้มข้าวหมกไก่แล้วก็ซอส ขาวๆนะครับซอสขาว พอผสมกับทั้งหอมแขกแตงกวา พริกหยวกลูกเกดมะเขือเทศซึ่งมะเขือเทศหมดไปแล้วนะครับอร่อยมากครับ ทุกอย่าง ทั้งรสเปรี้ยวรสหวาน เผ็ดนิดๆเค็มมัน ทุกรสครับอร่อยมากแล้วก็กินแล้วมันสดชื่น มันมีความเปรี้ยวแล้วทำให้สดชื่นมากครับ อร่อยยันกระดูก อร่อยยันกระดูก ข้าว เรียงยาวข้าวอันนี้อร่อยมาก อร่อยจริง ไก่อร่อยมากครับ อร่อยยันกระดูก เนี่ยอร่อยจริงๆครับเนี่ย มันมีความเปรี้ยวอะพอความเปรี้ยวเนี่ยมันทำให้อาหารกินแล้วสดชื่นกินแล้ว
อ๋อเจอของแจก
อะไรอ่ะ
อัดคลิ
ไอ้ที่อะไร
ปลง YouTube
อ๋อ
นะครับผม อร่อยมากครับนี่ครับผม
แม่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกจิ๊กจิ๊กเข้ามา
ยายครับคุณยาย นี่ถ้าเคี้ยวกระดูกได้คือกินกระดูกแล้วนะครับอร่อยมาก หมด ทั้งกระดูก นี่ รสชาติดีมาก คำสุดท้ายนี่คำนี้กับพริกเป็นครับ เผ็ดเผ็ดกำลังดี ไม่ได้เผ็ดมากแต่รสชาติ กำลังดีครับ มันแบบแค่กลิ่นของพริก พริกหยวกหรือพริกหวานนี่แหละ กับนี่คำนี้มีหอมแล้วก็ลูกเกด สดชื่นเลยครับ เพราะพอโดนลูกเกดปุ๊บมันออกหวานลูกเกดแล้วลูกเกดเนี่ยมันทำให้ มันกินแล้วมันครบรสทั้งอาหารคาวอาหารหวานแล้วพอมีรสเปรี้ยวจาก น้ำจิ้มหมกไก่แล้วก็ ซอสขาวนะครับ มันทำให้ สดชื่น ติดหลังช้อน ติดไม่ได้ครับต้องเอาให้หมด นี่นะครับผมข้าวบิรยานีไก่นะครับผม อร่อยมาก ครบรสทุกรสชาติ เค็มมีหวานมีหวานจากลูกเกดมีเปรี้ยวมีมันมีแล้วเปรี้ยวนี่ทำให้สดชื่น ไก่ก็อร่อยนุ่ม กินเพลิดกินเพลินครับผมอร่อยมากครับผม ก็ใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับ ไป แชร์กันได้ครับผม ที่ไหน ปึ๊บเอ้ย เดี๋ยวติดฝากล่องเม็ดนึงไม่ได้ติดฝากล่องเม็ดนึง ไปจัดการกันได้นะครับที่นี่ครับผมตามนี้เลย อร่อยจริงๆอันนี้อร่อยจริงๆอันนี้อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆร้านนี้อร่อยมาก ข้าวบิรยานีไก่ บ่ายบ้านในครัวนะครับแล้วก็นี่โห ของแท้ของแท้เลยอะ อร่อยมากครับผม ใครชอบคลิปนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครอยากกินไปตามไปซื้อกันได้ครับร้านนี้ครับผมโอ้โหสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมครับอร่อยอร่อยจริงๆไปซื้อ แค่